เหรียญที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นอยู่นี้ เป็นเหรียญ1 บาท เป็นเหรียญ1 บาทนะครับ ปีพุทธศักราช 2459 สยามรัฐ ตรงกลางนะครับก็จะเป็นช้างสามเสียน มาดูด้าน หน้าของเหรียญนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นเหรียญมหาวชิราวุธสยามมิน เหรียญนี้ การที่ผลิตออกมานะครับจะเป็นเงิน 1 บาท ถ้าเหรียญนี้1 บาทแสดงว่าเงินก็จะถูกผลิตขึ้นมาน้ำหนัก1 บาท วันนี้ครูโด่งจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องมาเช็คนะครับของจริงและของปลอม นี่ครับผม มาดูอันนี้เป็น2 เหรียญนะครับขออนุญาตนี่เห็นไหม เหรียญ มหาวชิราวุธสยามมินบางทีเราแยกไม่ออกนะครับว่าเหรียญไหนจริงเหรียญไหนปลอมถ้ามีลักษณะเก่าเช่นเดียวกัน วิธีการตรวจสอบนะครับอันดับแรกดูนะครับ ดูเหรียญปลอมนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปลอม จะเห็นว่าเป็นพระเศียรตรง แล้วถ้าเกิดเป็นเหรียญดูเหรียญจริงนะครับเป็นเงินจริง เป็นเหรียญพระเศียรกลับเห็นไหม พระเศียร ตรงของปลอมแล้วนี่ก็เป็นพระเศียรกลับ วิธีการตรวจสอบที่2เหรียญที่ผลิตจากเนื้อเงิน ความสมบูรณ์ของเหรียญไม่ว่าจะผลิตจากใช้เวลานานเท่าไหร่ นี่นะครับ จะไม่มีการเสื่อม นี่ครับผมเห็นไหมการเสื่อม แต่ถ้าเกิดเป็นของปลอมดูให้ดีนะครับของปลอม บางทีก็ผลิตจากดีบุกบ้างเกิดความพองตรงกลางจะนูนนะครับ มาลองดูเหรียญนี้เห็นไหม เหรียญนี้ หมุนเป็นลูกข่างได้เลยถ้าเจอแบบนี้แสดงว่าเป็นของปลอมลองดูนะครับตรวจสอบ2วิธี หวังว่าเป็นประโยชน์ขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งcoinอีกครั้ง สวัสดี FC และก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆโดยเฉพาะท่านที่ เข้ามาชมช่องครูโด่ง Coin ครั้งแรก ก็ต้องบอกว่าเป็น กำลังใจ ให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่ง Coin เราก็พูดเสมอนะครับเราเป็นช่องที่แบ่งปันข้อมูลข่าวสารทางด้านเหรียญกษาปณ์ ไม่ได้เป็นช่องซื้อเหรียญมาเพื่อจำหน่ายขายต่อยังไม่ได้เป็นพ่อค้านะ แต่ถามว่าวันหน้าเมื่อปลดเกษียณไปแล้วก็มีโอกาสไป นั่งตามตลาดนัด ขายของไปเรื่อยก็แก๊กก็แก๊กคุยกับเพื่อนฝูง คือแลกเปลี่ยนความรู้ก็ประมาณนี้แหละที่เราคิดไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราออกจากงานมาแล้วมันถ้าจะให้เราไปนั่งเฉยๆเนี่ยโอ้โหเหงาเศร้า ตายเลย ก็ต้องประมาณนี้แหละ ในคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับ2เหรียญ คือดู2แค่พศ แล้วก็ดูจุดอะไรอีกนิดหน่อย อาจจะเปลี่ยนชีวิตได้เลยเพราะเล่นกันหลักแสนบาทเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับครูโด่งขออนุญาตใช้คำว่ารับซื้อก่อนนะครับเหรียญที่ครูโด่งมารับซื้อวันนี้นะครับครูโด่งใช้คำว่า ใครมีก็ทักทายเข้ามาเดี๋ยวข้อมูล การติดต่อเดี๋ยวครูโด่งทิ้งเอาไว้ให้ด้านหลังนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็บอกเฮ้ยครูโด่งก็ ส่งข้อมูลอะไรไว้ด้านหลังก็ได้ด้านหลังคลิปนะครับก็เอาเข้ามาพูดมาคุยกัน เหรียญที่ครูโด่งมาใช้คำว่ารับซื้อก็คือเหรียญ10 บาทโดยเฉพาะเหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 เหรียญ10 บาทปีพุทธศักราช 2541 นะครับ จำนวนการผลิต 980,000 เหรียญ เหรียญนี้ครูโด่งยังประกาศรับซื้ออยู่เนืองรับซื้อมาอยู่โดยตลอดนะครับ ช่วงหนึ่งที่ครูโด่งรับซื้อนั่นสูงถึง100ถึง150 บาท ปัจจุบันราคามันลดลงมาต่ำลงมามันก็ต้องยอมรับนะครับ หลายคนเคยส่งเหรียญมาขายให้ครูโด่ง90 บาทถึง110 บาท ปัจจุบันก็จะส่งขายมาอีก110 บาทหรือ90 บาท ปัจจุบันราคาที่เล่นกันนะครับ30 บาทถึง50 บาทต่อ1เหรียญเท่านั้นเอง30 บาท ถึง50 บาทนะครับ ก็ยังแนะนำถ้าเกิดใครมีแล้วหาที่ขายหรือว่าต้องการขายตำแหน่งก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละร้านใหญ่ๆระดับประเทศเขาก็ซื้ออยู่ที่ประมาณนี้ เท่านั้นเอง นะครับผมไม่ใช่ว่าครูโด่งจะ เฮ้ยทำไปกดราคาบ้างอะไรบ้างร้านใหญ่ๆระดับประเทศเขาก็ซื้อราคานี้ปัจจุบันราคาเหรียญราคาธนบัตรมันตกลงมาเยอะมันก็ต้องยอมรับ แต่ครูโด่งยังแนะนำนะครับ ถ้าเก็บไว้ได้ก็ดี เพราะรอช่วงหนึ่งที่ราคามันกระโดดสูงขึ้นแล้วก็ค่อยปล่อย เนาะเนี่ยโอเคนะครับ แต่ถามว่าครูโด่งรับซื้อไหมก็รับซื้ออยู่นะครับ30 บาทไม่เกิน50 บาทต่อ1เหรียญ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเหรียญที่ก็ต้องบอกว่า มันเป็นเหรียญ อีตอนที่ครูโด่งได้ข้อมูลมาใหม่ๆครูโด่งก็ฮือฮาเหมือนกันแหละเหรียญนี้ เหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตเอาเหรียญนี้เก็บ จับเหรียญเดียวก็พอเนาะเหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้นะครับเป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่เป็น ทองเหลือง ที่เป็นทองเหลืองนะครับที่เป็นทองเหลือง แล้วก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้ครูโด่งก็เคยทำคลิปมาอยู่ประมาณคลิปหรือ2คลิปอัปเดตเรื่องราคา หลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าเฮ้ยมันไม่มีจริงบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเหรียญนี้ครูโด่งเชื่อว่ามีนะครับเพราะว่าทาง อาจารย์ใหญ่ๆระดับประเทศอาจารย์อนบแก้วปทุมทิพย์ท่านนำเหรียญนี้เข้ามาโชว์มาบอกมากล่าวมาโชว์กัน เราก็ฮือฮากันอยู่พักนึงเลย เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ25 สตังค์ ทองแดงนะครับเหรียญ25 สตางค์ทองแดงโดยเฉพาะเหรียญ25 สตางค์ทองแดงปีพุทธศักราช 2542 และ 2544 2542 และ 2544 นะครับ ใครมีเหรียญทองแดงเก็บเอาไว้เยอะๆ เป็นเหรียญสลึงหรือว่าเหรียญ25 สตางค์นะครับพลิกมาดูด้านหลังว่ามีปี 2542 และ 2544 ไหม ทำไมเหรียญนี้ราคาสูง คนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนักสะสมนะครับให้ทราบไว้เลยปี 42 และ 44 ถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับ 2 โดยปกติแล้วเหรียญนี้เขาจะผลิตจากทองเหลือง ผลิตจากทองเหลืองนะครับสีออกเป็นทองเหลืองเนี่ยแต่ว่าไม่เชิงเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ เป็นอลูมิเนียมบลอนด์และออกมาสีทองเหลือง แต่มีการค้นพบค้นเจอแล้วมีการนำออกมาโชว์ของอาจารย์ใหญ่ๆระดับประเทศ ว่ามีการค้นพบค้นเจอที่เป็น ทองแดงด้วย นั่นแสดงว่าก็น่าจะเป็นเหรียญทดลองบล็อกอย่างที่ครูโด่งเคยพูดหลายๆคลิปแล้วครับ ก่อนที่เขาจะมีการเดินงานจริงเขาต้องมีการทดลองก่อน ทดลองความคมชัดของเหรียญอาจจะใช้วัสดุอะไรที่ เป็นการประหยัดต้นทุนด้วยอะไรด้วยเพื่อมาดูความคมชัดมาดูความชัดให้หรือว่ามาดูตันเนตเวลาสแตมป์หรือว่าการปั๊มขึ้นรูปอะ โอเคเนาะแต่เหรียญนี้ มีการนำออกมาโชว์แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ ทองแดงเก็บเอาไว้เยอะๆลองตรวจสอบดูนะครับเกิดปะมอเคาะดีด้านหลังเฮ้ยเป็นเจอปี 2544 4 โชคดีอาจเป็นของคุณคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ